สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Emily Want to Play Too โอเค นะฮะ ก็การควบคุมก็อย่างที่เห็นนะฮะ ซูมเข้าซูมออกได้ กระโดดวิ่ง มึงเอ้ยอย่าโดดมาก เดี๋ยวคนเป็น motion sick เขาจะปวดหัว เราจะเล่นอันไหนก่อนดีอ่ะ อันนี้ไหม
อันไหนอะ
เนี่ย มันเขียนว่า new game เนี่ย
เอาดิ
โอ้ยนี่ไงปุ่มออก
โอ้
เราหาปุ่มออกกันไม่เจอ ไปฮะ เริ่มกันเลยอุ้ยกล้องมืดมาก
มันก็มืดเกิน
หลอนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย งั้นเอางี้ เพื่อ
เออนี่แหละแรม
ได้ feel แต่แสบตามาก โอเค เดี๋ยวนะ อึ๊บ จัดไฟ
ทำโซสลิปปี้นอน
ง่วงง่วง โอเค อันดับแรกเราต้องพาเจ้าหนุ่มนี่ไปนอนก่อนนะฮะ ไอ้ไฮควบคุมคีย์บอร์ด ผมควบคุมเมาส์นะฮะตอนนี้ เป็นการเล่น co-op ใน
Co-op ที่โคตร local อ่ะ
มาแล้วฮะ นี่คือการตกแต่งบ้านสไตล์
เฮ้ยเดินไม่ไปว่ะ
จริงอะ อย่ามาหลอกเลย ภาพวาดมัน เอาตรงๆก็คือเรามาเล่นเกมนี้เราอัดไปแล้วทีนึงนะ แต่ว่าเราไม่ผ่าน
ใช่
ทำยังไงก็ไม่ผ่าน แล้วตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่าด้วยนะ แต่ว่า ต้องลองอะต้องลอง
ใช่ครับ
โอเค เรานอนแล้วฮะ ตอนนี้นาฬิกาปลุกดังขึ้นมาแล้ว
อืม
ตี 3
ตีสาม ปิด
ปิด ปิด โอเค teamwork teamwork เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่เห็น เฮ้ย หรือว่าเราเป็นโจรวะ
เออว่ะ
หรือว่าเรามาบุกบ้านหลังนี้แล้วก็ฆ่ายกครัวอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย ไฟฉาย ไฟฉาย กด F ให้หน่อย โอเค อ๋อ กูเปิดเองได้นี่หว่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เด็กนั่นมันจะเอาเราเปล่า
เฮ้ย โอ้ย ไม่ชินสักที
ไป อาบน้ำอาบน้ำ
ต้องอาบน้ำก่อนนะฮะ <laughs> กลัว มันกลัวจริงๆนะเนี่ย ไม่ชินสักที
นั่นสิครับ
นานจังล่ะ ยังไม่ได้เดินเลยอะทำไมกระป๋องหล่นแล้วอะ
กูเดินเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มึงรีบวิ่งเกิน
เฮ้ยหรือว่าเสียงกระป๋องคือเสียงมันวะ เสียงกระป๋องอะที่เราบอกว่ายังไม่ได้เดินอะมันมีเสียงกระป๋องตกใช่ไหมล่ะ
แต่กูเดินนะ
เฮ้ย มันเล่นกันงี้เลยอะ ไปไฟฉายอยู่ตรงนั้น
น้องอยู่ไหม
อยู่
อยู่
น้องยังอยู่ แต่กูเนี่ยจะไม่อยู่แล้วเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
ไอ้สัสกูอยากออกจากบ้านหลังนี้ว่ะเฮ้ยโอ๊บหรือว่าเราไม่ได้เปิดไฟวะ
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไปเปิดไฟให้ ขนลุก ขึ้นเป็นตุ่มเลย
ทีนี้ได้ไฟฉายเราต้องเปิดไฟเว้ยเพื่อความปลอดภัย
ใช่ใช่ ปิดโอเค ทีนี้นิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งขยับตัวนะ
โอเคได้
เตรียมกั้นเตรียมกั้น หรือว่าเพราะเราเห็นมันก็เลยโจมตีเราเพราะก่อนหน้าเนี้ย ที่เราลบไปแล้วอ่ะ
อืม
เราไม่เห็นมัน
ยังไงเราก็ต้องหันกลับอยู่เดิมเหมือนเดิมปะวะ
ไม่มันอาจจะแบบหายไปไง เดี๋ยวนะ Now where did I put my car key
เราต้องไปเอากุญแจ
ขอหันช้าๆก่อนนะ ไม่มี
ไม่มี
โอ
สัตว์เปิดประตู้มานี่
ย โอเค
โอเค คาคีไม่ได้อยู่ในห้องใช่ปะ ไปเข้าไปดูหน่อยก็ดี เดี๋ยวจะไม่วะ
แวะก็ได้ โอ้โห
มีไหม
เฮ้ย
หายไปแล้ว
น้องหายไปแล้ว
น้องหาย
เดี๋ยวนะ ในนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ขอกูเช็คก่อน ได้ยินเสียงเหมือนกูไหม
ไม่ได้ยินหรอกเพื่อน
มันดังแครกเมื่อกี้ มาตรงลิ้นชักนี้สิ เผื่อมีคีย์การ์ดเราจะได้รีบออกไปไม่ถึงว่ะ เดินไปหน่อย โอเค
โวคีการ์ดแม่งไม่ต้องซ่อนถึงสุดท้ายอ่ะ
งั้นมันสุ่มอะเท่าที่เอ้ย กรรไกร
ใช่
แล้วเราปล่อยมันตก
ใช่มันตก
ไอ้หนังสือนี่เก็บ อะไรวะเนี่ย Do the take and die เย็ดเค ทำ กูกลัวว่ะ อีเหี้ยใครออกความคิดให้เล่นเกมผีเนี่ย กุญแจ
นั่นสิ อ่าได้แล้ว
อันนี้ shoot Wesley or fail
เออ
เลือกอันนี้เหรอ
เฟล <laughs> เฮ้ย
แต่เราได้ข้อมูลใหม่มาละ
ได้ข้อมูลใหม่ว่ะ
ว่าบนผนังอ่ะมันกดได้
ก็ได้
มันเริ่มที่ตี 3เพราะฉะนั้นเราต้องลองไปที่3จุดเมื่อกี้กูกดอันแรกเลย
เออ
ไม่ต้องอาบน้ำ
ดูวิลลี่
ไม่ต้องอาบน้ำละ
ไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่อาบแล้ว
ถ้าไม่ทำตาม quest มันจะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่รู้ เนี่ยน้อง มันน้องผู้หญิงหรือผู้ชาย
กูผู้หญิง
มันมีหน้าอกเนอะแต่ช่างมันเถอะมันไม่ใช่เป้าหมายหลักแล้วละ ลองดิ
เปิดไฟด้วยเปิดไฟด้วย
เปิดไฟ
เพื่อความปลอดภัย
ไอ้เหี้ยเราชักจะพูดกันเบาลงเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ย
เสียงกระป๋อง
ต้องกลัวนี่หว่า
3นะ
จบ อ๋อวิลลี่ เราต้องรู้วิลลี่คือใคร
วิลลี่
วิชลี่
โอ้ย
ไอ้สัส
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น
ต้องอยู่
คุณ ผู้ชมไม่เห็น ดู figure เรา โอ้ยแม่เจ้ากูเกือบหัวใจวายตายแล้ว จังหวะโคตรซิทคอมเลยเมื่อกี้ มาปิดนาฬิกาปลุกก่อน
ปิดนาฬิกา เราต้องรู้ให้ได้วิลลี่คือคนไหน
งั้ นเราอย่าเพิ่งไปไอ้นี่ดีกว่า
เออ
ไป เราหาข้อมูลก่อน
ลองไปดูเฉยๆดิดูรูปไปเฉย
ดูรูปเฉยๆ
มันพอรู้เรื่องว่า
มันก็ 1 2 3 4 5 6
อ๋อ สอง แสดงว่ามันต้องมีรหัสที่จะรู้ว่าวิลลี่อ่ะคือใคร
เนี่ย
เนี่ย ชุดวิลลี่ออฟเฟล เราต้องรู้
มันมีหนังสือวางอยู่เนี่ย
อันนี้
Do the
เท
take and die
ดู the task
task
task คือโต๊ะ ให้ทำอะไรกับโต๊ะอ่ะ
อ่ะงั้นไปอาบน้ำก่อน เฮ้ยกุญแจ เฮ้ยนี่หนังสือ ขอปิดประตูก่อนนะ เนี่ยหนังสือ
Secret on book
1976
Secret on book อ๋อ
ความลับอยู่ในหนังสือ
ก็คือความลับอยู่ในหนังสือ
เพราะฉะนั้นเราต้องหยิบหนังสือ
หยิบหนังสือบ่อยๆ ไป อาบน้ำ เหมือนจะปฏิปต่อข้อมูลเรื่องราวอะไรได้
บางอย่าง
อะไรบางอย่างแล้ว
เราค่อยๆหาไปเรื่อยๆ
ใช่
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวคลิปมันจะไม่นานเพราะเราจะตัดกระชับมาก กูกลัวเงา <laughs> กลัวเงา หลบสิหลบสิ โอเค กล้องขยับ ไม่ได้ขยับเองนะฮะ เสียง
ข้างหลังข้างหลังแน่
ใช่ ไม่มี งั้นเราลองไปดูที่โต๊ะที่มันมีหนังสือวางอยู่ไหม
ๆมาดิ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ไอ้สัตว์ ปิดไป
You must see an answer to know the answer มันคืออะไรวะ Do you must see answer
คำตอบวะ ไม่กดมั่วหรอก
จะตายอีก ไอ
จะจี ต้องไว้ใจเราไม่เป็นไรใช่ไหม เอาว่ะ
เป็นว่ะ เข้าไปข้างใน
นาน
เข้าไปข้างในดิ เข้าไปข้างในดิ เราต้องไปหาข้อมูลข้างใน
อ้าวไม่ให้กูเข้าด้วย
ฟัก เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว หนังสือ หนังสือ
เออ ทำมาตอนอันนี้เนี่ย Time is key
Time is key Time is key เวลาคือกุญแจ ไอ้หายมึงอย่ากด ESC หยุด
ตัวตลกแน่เลย
ใช่
ตัวตลกเราต้องทำไงนะ
ตัวตลกก็ต้องยืนนิ่งๆ ไปแล้ว ไปดูเวลา อยู่ข้างล่างอ่ะ มืด มืดมาก เดินได้เลย เดินได้เลย หยุดหยุด
มา
แม่งเฮ้ยไฟไม่ติดไปเลย มึงมาอยู่นี่
เฮ้ยอย่าไปส่องมันดิ กูเสียวแล้วเนี่ย
Let her it
ไม่ใช่เสียงกู
ใช่เสียงมึงล่ะ
เอาไงเอา ครับคันโยก ไม่อันนี้คือดับ
เค ไปเปิดไฟให้ เดี๋ยวนะอย่างนี้เออนี่เปิดดูให้หมดเลย
ไอ้กูจะไปไหนนี่วะ
ดับอีกแล้วอ่ะ
เปิดไหม ถ้ามึงจะปิดกูจะเปิดนะ
โอ้ หยุด โอเค
เซฟยัง
ไปได้ละไปได้ละ หยุดให้หยุดหยุดมึงหยุดเลย
เด็กเหรอ
ใช่
เด็กผู้หญิง
ไอตัวเนี้ยกูจำได้แล้ว
ทำไม
เราต้องจ้องมันไว้
อ๋อ
ไปให้เดินไปกูจะจ้องมันไว้ เดินไปเดินไปเลย หามันให้เจอเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะ
อยู่ไหน
เราต้องจ้องมัน ไปดูเวลาก่อนไปดูเวลาก่อน
เปิดไฟดิ
เฮ้ยเสียงขยับเสียงขยับ โอ้มันจะเอาถึงตายเลยหรือไง ไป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 
เด็กเวร
ดูเวลา
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็คือเลขหนึ่งไหม
ใช่
12 1 12 1จำไว้12 1หรือเราต้องอยู่ในนี้ให้พ้นวะ Let her in เฮ้ยเสียงอะไรอะ ไปไป เสียงมันดังขึ้นวะ
เป็นไงบ้างเพื่อน
เสียววะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม กลัวมาก มือสั่นชิบหายเลยอะ เอาว่าเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะเกมเนี้ย หรือถ้าใครรู้วิธีผ่านนะฮะก็ช่วยคอมเมนต์วิธีเล่นมาให้หน่อยนะฮะ คือพวกเราโง่จริง <laughs> ไม่ได้โง่เล่นๆเลยนะฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
โง่จริงโง่จริงนะเกมนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบาย